กลิ่นหอมของดอกแก้วเจ็ดสีลอยกรุ่นไปทั่วสวรรค์ชั้นไตรภูมิ พระสุรเสียงของพระอินทร์กังวานด้วยความปิติยินดี ในงานเฉลิมฉลองครบรอบพันปีที่มหานาคราชได้ถวายเพชรมณีรัตนสถูปเป็นพุทธบูชา แสงทิพย์จากดวงแก้วมณีส่องประกายระยิบระยับไปทั่วทั้งวิมานฉิมพลี เหล่าทวยเทพและเทวดานางฟ้าต่างเบิกบานสำราญใจ มีเพียงทัศพล เทพบุตรหนุ่มผู้มีหน้าที่ดูแลรักษาพันธุ์พฤกษาในป่าหิมพานต์เท่านั้น ที่กลับรู้สึกไม่สบายใจ หลายวันมานี้ทัศพลสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แปลกประหลาดไหลเวียนอยู่รอบป่าหิมพานต์ มันไม่ใช่พลังงานทิพย์ที่คุ้นเคยหากแต่เป็นพลังงานอันมืดมิดที่แฝงมากับลมหายใจของหมู่มวลสัตว์ที่เข้ามากินน้ำในสระอโนดาตะ ใบหน้าของทัศพลเต็มไปด้วยความกังวลจน อัปสรวลีเทพนารีผู้เป็นเพื่อนสนิทอดที่จะเดินเข้ามาทักทายไม่ได้ ทัศพลเจ้าเอาแต่ยืนนิ่งอยู่ตรงนี้ข้าเรียกตั้งนานก็ไม่ตอบเป็นอะไรไปหรือ อัปสรวลีเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนพลางแตะไหล่เขาเบาๆ ทัศพล หันมาสบตาเพื่อนสนิท ข้าสัมผัสได้ถึงบางสิ่งอัปสรวลีมันไม่ใช่เรื่องดี หมายถึงอะไรหรือ งานเฉลิมฉลองก็เป็นไปอย่างราบรื่น ไม่ใช่ในไตรภูมิแต่เป็นในหิมพานต์ หิมพานต์สงบสุขมานานนับพันปีจะมีเรื่องอะไรให้ต้องกังวลอีก มันต่างไปจากเดิมอัปสรวลี พลังงานบางอย่างกำลังแฝงตัวเข้ามาในความสงบนั้นข้าไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ข้าจะไปตรวจสอบ ว่าแล้วทัศพลก็สวมกำไลแก้วมณีที่ประดับด้วยใบโพเงินเป็นสัญลักษณ์ของตำแหน่งผู้ดูแลแล้วรีบรุดออกจากงานเฉลิมฉลองโดยมีอัปสรวลีติดตามไปด้วยความห่วงใย ทั้งสองมุ่งหน้าไปสู่ป่าหิมพานต์อันเป็นอาณาจักรแห่งความอัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์และสัตว์วิเศษนานับประการ
เมื่อเข้ามาในป่าหิมพานต์ทัศพลและอัปสรวลีสัมผัสได้ถึงความผิดปกติทันทีแทนที่จะได้ยินเสียงร้องรำทำเพลงของเหล่านกกระเวกและมักกะลีผลกลับได้ยินเพียงความเงียบสงัด ต้นมหาหิงคุณที่ควรจะออกดอกสีรุ้งกลับมีใบสีซีดเสียว ต้นปาริชาติที่เคยมีกลิ่นหอมเชื่นใจกลับกลายเป็นกลิ่นเหม็นไหม้ราวกับซากศพ ทัศพลเดินไปหยุดที่สระอโนดาตมองดูผิวน้ำที่ควรจะใสบริสุทธิ์กลับมีควันสีเทาลอยขึ้นมาจางๆเขาใช้มือแตะผิวน้ำทันใดนั้นก็ปรากฏภาพนิมิตบางอย่างขึ้นภาพของยักษ์ตนหนึ่งในชุดเกราะสีดำทมิฬดวงตาสีแดงก่ำลุกโชนไปด้วยไฟอาฆาตมือข้างหนึ่งถือคทาโลหะอีกข้างหนึ่งกำก้อนหินอัคนี ภาพนั้นปรากฏเพียงชั่วครู่ก่อนจะเลือนหายไป เจ้าเห็นอะไรหรือทัศพล อับสรวลีถามด้วยความตกใจเมื่อเห็นใบหน้าของทัศพลซีดเผือน ข้าเห็นยักษ์อสูรตนหนึ่ง แต่ในหิมพานต์ไม่มีอสูรมีแต่เหล่ายักษ์ชั้นรองที่ทำหน้าที่ปกปักรักษาป่า ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ยักษ์ธรรมดา มันมีพลังมหาศาล ในขณะที่ทั้งสองกำลังปรึกษากันอยู่นั้น ก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากเงามืด เสียงนั้นแหบพร่าราวกับมาจากก้นบึงของขุมนรก เจ้าเทพบุตรตัวน้อย มาหาถึงที่เลยหรือ เงามืดนั้นเริ่มขยายตัวและก่อร่างเป็นยักษ์ตนมหึมาตามภาพนิมิตที่ทัศพลได้เห็น ดวงตาสีแดงฉานจ้องมองมาที่ทั้งสองอย่างกระหายเลือด มันคือทมินมาลัย อสูรชั้นต่ำที่ถูกเนรเทศจากไตรภูมิเมื่อหลายพันปีก่อนเพราะความทะเยอทะยานที่จะแย่งชิงบัลลังก์พระอินทร์แต่บัดนี้มันได้กลับมาพร้อมกับพลังที่น่าพรึงกลัว ทมินมาลัยหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง บัลลังก์ของข้ามันควรเป็นของข้าแต่แรก แต่พวกเจ้ากลับยกให้ไอเด็กเมื่อวานซืนอย่างพระอินทร์วันนี้ข้าจะทำลายป่าหิมพานต์อันเป็นสมบัติล้ำค่าของพวกเจ้าให้หมดสิ้น ว่าแล้วทมินมาลัยก็ยกคทาขึ้นชี้ไปที่ต้นชมพู่ป่าหิมพานต์แล้วร่ายเวทมนต์อสนีบาตทำให้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่เป็นเท่าฐานในพริบตา ทัศพลตกใจสุดขีด เขาดึงอับสรวลีไปหลบหลังต้นไม้ใหญ่อีกต้น ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นและสำนึกผิดที่ประเมินความอันตรายของอสูรตนนี้ต่ำเกินไป อับสรวลี เจ้าต้องรีบไปแจ้งข่าวเรื่องนี้แก่พระอินทร์ให้เร็วที่สุด แล้วเจ้าล่ะ เจ้าจะสู้กับมันได้อย่างไรคนเดียว ข้าจะถ่วงเวลาไว้ให้เจ้าไปให้ถึงไตรภูมิให้ทัน อับสรวลีสายหน้าด้วยน้ำตาคลอ ข้าไม่ทิ้งเจ้าไปหรอกนะทัศพล พวกเราจะสู้ด้วยกัน แต่ยังไม่ทันที่อับสรวลีจะพูดจบ ทัศพลก็ใช้กำลังผลักเธอออกไปทันที ไปเถอะ นี่คือคำสั่ง ข้าจะรอเจ้ากลับมาพร้อมกับทัพเทพ ว่าแล้วทัศพลก็ก้าวออกไปเผชิญหน้ากับทมินมาลัยอย่างกล้าหาญ ทั้งที่ในใจนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขารู้ดีว่าหากไม่มีพลังพิเศษใด ๆ และไม่มีกำลังจากทัพเทพ เขาคงไม่อาจเอาชนะอสูรตนนี้ได้เลย แต่ในฐานะเทพบุตรผู้ดูแลป่าหิมพานต์เขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องปกป้องป่าอันเป็นที่รักจนกว่าลมหายใจสุดท้าย ทัศพลมีความลับที่ซ่อนไว้เกี่ยวกับชาติกำเนิดที่เชื่อมโยงกับทมินมาลัย เมื่อชาติที่แล้ว ทัศพลคือลูกสารของทมินมาลัย แต่เมื่อทมินมาลัยถูกเนรเทศ ทัศพลก็ถูกนำมาฝากไว้ในไตรภูมิ เพื่อความปลอดภัยและลบความทรงจำในอดีตออกทั้งหมด ทมินมาลัยจึงไม่ได้จำลูกสารของตัวเองในทันที แต่มันจะค่อยๆสัมผัสได้ถึงพลังงานของทัศพล และทำให้ความลับนี้เปิดเผยออกมา
ทศพลยืนประจันหน้ากับทมิฬมาลัยอย่างไม่หวั่นเกรงทั้งที่ร่างกายสั่นเทิ้มด้วยความกลัว อัปสรสวลีที่ถูกผลักออกไปห่างๆ หันกลับมามองด้วยความเจ็บปวด เธออยากจะกลับไปเคียงข้างเขา แต่คำสั่งของทศพลยังคงก้องอยู่ในหู เธอจึงตัดสินใจวิ่งอย่างสุดกำลัง มุ่งหน้าสู่ไตรภูมิ เพื่อขอความช่วยเหลือจากพระอินทร์ให้เร็วที่สุด ทศพลหลับตาลงรวบรวมสมาธิ พลังจากกำไลแก้วมณีที่ประดับด้วยใบโพเงิน เรืองรองขึ้นมาเล็กน้อย แต่ก็ดูจะไร้ผลเมื่อต้องเผชิญหน้ากับพลังอันมืดมิดของทมิฬมาลัย อสูรตนนั้นหัวเราะเยาะ เจ้าคิดว่าพลังอันน้อยนิดจากกำไลของเด็กเลี้ยงต้นไม้จะทำอะไรข้าได้เงินหรือ ทศพลไม่ตอบโต้ แต่ในห้วงความทรงจำที่ถูกลบเลือน มีบางอย่างแวบขึ้นมา ภาพของชายผู้หนึ่งสวมชุดเกราะสีดำกำลังโอบกอดเด็กน้อยอย่างอ่อนโยน ภาพนั้นเลือนหายไปอย่างรวดเร็วราวกับควันไฟ ทศพลสะบัดหัวไล่ความสับสน แต่ในใจกลับเริ่มรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาดกับพลังงานอันมืดมิดของทมิฬมาลัย ข้าไม่ยอมให้เจ้าทำลายป่าหิมพานต์ทศพลตะโกนก้อง พลางพุ่งตัวเข้าใส่ทมิฬมาลัยอย่างไม่คิดชีวิต ทมิฬมาลัยเพียงแค่หัวเราะในลำคอ มันยกคทาขึ้นตั้งรับอย่างไม่ยากเย็น พลังมืดแผ่ออกมาปะทะเข้ากับร่างของทศพลอย่างจัง ทำให้เขากระเด็นไปกระแทกกับต้นไม้ใหญ่จนสลบไปในทันที เมื่อร่างของทศพลกระเด็นลงมากองอยู่เบื้องล่าง ทมิฬมาลัยก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่แฝงอยู่ในตัวเทพบุตรหนุ่ม พลังงานที่คุ้นเคยที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของตนเองเมื่อนานมาแล้ว ความรู้สึกผิดบาปและความเจ็บปวดที่ถูกฝังกลบมานับพันปีปะทุขึ้นมาในหัวใจของมันทันที พลังนี้เป็นไปไม่ได้ทมิฬมาลัยพึมพำกับตัวเอง มันยกมือขึ้นแตะที่หน้าอกของทศพล พลังมืดในกายมันเชื่อมโยงกับพลังทิพย์ในกายของทศพลอย่างอัศจรรย์ ความทรงจำที่ถูกลบไปในอดีตได้เริ่มฟื้นคืนกลับมา ภาพของทมิฬมาลัยในชาติที่แล้วค่อยๆฉายชัดขึ้น มันจำได้ว่าครั้งหนึ่งมันเคยเป็นเพียงยักษ์ชั้นรองผู้หนึ่งที่ใฝ่ฝันจะปกป้องป่าหิมพานต์และไตรภูมิ แต่มันกลับถูกความโลภครอบงำจนกระทั่งพ่ายแพ้ต่อพระอินทร์และถูกเนรเทศออกไป แต่ก่อนจะจากไป มันได้ฝากลูกชายตัวน้อยที่เกิดกับเทพนารีไว้กับเหล่าทวยเทพ และให้ลบความทรงจำของเด็กคนนั้นออกทั้งหมด ลูกของข้า เจ้าคือลูกของข้าเอง ทมิฬมาลัยเอ่ยเสียงแหบพร่า มันทอดสายตาอ่อนโยนลงมามองร่างที่สลบไสลของทศพล ความโกรธแค้นที่มีต่อไตรภูมิเมื่อครู่พลันเลือนหายไปในพริบตา การตัดสินใจครั้งสุดท้าย ในขณะเดียวกัน อัปสรสวลีก็เดินทางไปถึงไตรภูมิได้สำเร็จ เธอรีบไปกราบทูลเรื่องราวทั้งหมดต่อพระอินทร์ ทัพเทพจึงเตรียมพร้อมที่จะยกไปปราบอสูรตนนั้นในทันที ทัศพล เจ้าต้องปลอดภัยนะ อัปสรสวลีภาวนาในใจ ขณะที่รีบรุดกลับไปพร้อมกับทัพเทพ เมื่อทัพเทพเดินทางมาถึงป่าหิมพานต์พวกเขากลับเห็นภาพที่ไม่คาดคิด ทมินมาลัยกำลังนั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆร่างของทัศพลที่สลบสลายและกำลังใช้พลังมืดอันบริสุทธิ์เยียวยาบาดแผลให้ ทันใดนั้นทัศพลก็รู้สึกตัวขึ้น ท่านเป็นใคร และทำไมข้าถึงรู้สึกคุ้นเคยกับท่านนะ ทัศพลถามขึ้นด้วยน้ำเสียงสับสน ทมินมาลัยกล่าวด้วยความเจ็บปวด ลูก เจ้าจำข้าไม่ได้แล้วหรือ ข้าคือพ่อของเจ้าเอง ทมินมาลัย ทัศพลเบิกตากว้างด้วยความตกใจ ขณะที่ทัพเทพที่นำโดยพระอินทร์ก็ได้เดินทางมาถึงพอดี พระอินทร์มองเห็นภาพเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความเข้าใจ ทมินมาลัย ในที่สุดเจ้าก็ได้สำนึกได้ ทมินมาลัยหันไปมองพระอินทร์ด้วยสายตาที่อ่อนลง มันลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปหาพระอินทร์อย่างช้าๆ ข้าขออภัยที่เคยคิดจะแย่งชิงบัลลังก์ของท่าน และข้าขอไถ่โทษด้วยการใช้พลังทั้งหมดของข้าเยียวยาป่าหิมพานต์ว่าแล้วทมินมาลัยก็ยกคทาขึ้นชี้ไปบนท้องฟ้า พลังมืดทั้งหมดในตัวมันพุ่งขึ้นไปรวมตัวกันเหนือป่าหิมพานต์แล้วแปรเปลี่ยนเป็นแสงทองสว่างจ้า แสงนั้นค่อยๆสาดส่องลงมาต้นไม้และสัตว์ต่างๆที่ถูกทำลาย ใบไม้ที่เหี่ยวเฉากลับมาเขียวชอุ่มอีกครั้ง ต้นไม้ที่ไหม้เป็นเถ้าถ่านกลับฟื้นคืนชีวิต ต้นปริชาติส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วทั้งป่า ในขณะที่พลังของทมินมาลัยค่อยๆหมดลง ร่างของมันก็เริ่มจางหายไปทีละน้อย ทัศพลที่ยืนมองอยู่ข้างๆร้องไห้ออกมาด้วยความเศร้า พ่อ อย่าจากภัยข้าไปเลย ไม่ต้องห่วงลูก ข้าจะไปรอเจ้าในชาติหน้า ทมินมาลัยกล่าวด้วยรอยยิ้มก่อนที่ร่างของมันจะสลายไปกลายเป็นละอองทิพย์สีทอง เหลือเพียงคทาที่ตกลงมาอยู่ตรงหน้าทัศพล ทัศพลหยิบคทาของพ่อขึ้นมาถือไว้ด้วยความรู้สึกที่ผสมปนเป ระหว่างความเศร้าและความยินดีที่ได้พบค้นชาติกำเนิดของตนเอง อัปสรสวลีเดินเข้ามาปลอบใจเขาอย่างอ่อนโยน พระอินทร์ก็เดินเข้ามาตบไหล่เขาเบาๆ ทัศพล เจ้าคือผู้ที่ได้สืบทอดพลังจากบิดาเจ้าแล้ว แต่จงจำไว้ พลังนี้จะนำมาทั้งคุณและโทษ ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าจะใช้มันไปในทางใด ทัศพลเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่กลับมาสดใสอีกครั้ง เขาสัญญาในใจว่าจะใช้พลังที่ได้รับจากพ่อ ปกป้องป่าหิมพานต์และไตรภูมิให้คงอยู่ตลอดไป และเรื่องราวของทมินมาลัย ผู้ซึ่งยอมสละชีวิตเพื่อลูกชายอันเป็นที่รัก ก็จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของสวรรค์ชั้นไตรภูมิไปตลอดกาล